สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UG Phone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น UG Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนมีมือถือ 1 เครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้จะปิดมือถือปิดเน็ตปิดคอมไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ต UG Phone สามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว MVIP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นถึง 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลย ตัว MVIP จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าแน่นอน ใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลด UG Phone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำนี่เลย ร้านเจ๊น้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน มีแพ็กเกจหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ รับรองว่าเติมถูกแน่นอน มีช่องทางการติดต่อที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง Line แอดเลยก็ได้ เพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเติมเกมมือถือต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Ghost Soul M นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเดี๋ยวนะตัวละคร ในเกมผมหายไปไหนโอเค วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องมิจฉาชีพในเกม Ghost Soul M นะเอาจริงนะผมเล่นเกมออนไลน์มาตั้งแต่เด็กๆเลยจนโตอ่ะมันก็เคยมีโดนโกงโดนอะไรบ้างแหละนะผมแต่ว่า ผมไม่ค่อยโดนอะมิจฉาชีพ ในเกมอะแบบในออนไลน์อ่ะผมไม่ค่อยโดนนะส่วนตัวผมไม่ค่อยโดน แต่พอมาเล่น Ghost Soul M เนี่ย ผมอ่ะโดนเว้ยผมโดนแต่แค่โดนเขาพยายามจะโกงนะแต่ยังไม่ได้โดนโกงนะผมพยายามที่จะขาย M 115M ครับผมในมูลค่า 1,700 บาทในประมาณ 2 วันที่แล้วนะแต่ว่าผมเพิ่งมาทำคลิปวันนี้ แต่ว่าตอนนี้ 115M ก็ยังขายอยู่ 1,400 บาทใครอยากได้ทักมาปกติแล้วเนี่ย 1,400 1,000 ผมปกติแล้วผมจะขาย 1.1M คือ 14 บาท ถ้าเป็น 11M ก็จะ 140 บาท ผมจะพยายามขายเป็นก้อนคือ 11M 140 บาท แต่ถ้าใครเหมาหมด 115M เนี่ย ผมให้ 1,400 บาท คือถ้าคุณซื้อ 1,400 บาท ด้วยเรท 1.1M ต่อ 14 บาทเนี่ย คุณจะได้แค่ 11M เอ้ย 110M แต่นี่ผมแถมให้ไปอีก 5M อ่ะ ถ้าใครอยากได้ 115M 1,400 บาทก็ทักมาได้ อ่ะ วันนี้ผมมาโดนมิจฉาชีพมันเป็นยังไง วิธีการเป็นยังไง เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะ เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้คุณผู้ชมดู รูปที่มันคุยกับผมแล้วผมก็จะเล่าไปด้วย แล้วก็ดูรูปไปด้วยก็ได้ แล้วก็ฟังที่ผมเล่าไปด้วยก็ได้นะครับผมเนี่ยไปโพสต์ ขาย M ในหลายกลุ่มมากเลยนะครับผมกลุ่มซื้อขายเกม Ghost Soul M เนี่ยแหละในราคา 1,700 บาทนะประมาณ 2-3 วันที่แล้วนั่นแหละในราคา 1,700 บาท ผมขายไป 115M ถ้าใครอยากเหมาได้ 115M หรือถ้าอยากซื้อเป็นก้อนก้อนละ 11M นะครับผมอยู่ที่ 170 บาทนะฮะคือราคาในตอนนั้นแต่ราคาในตอนนี้ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้แหละ 11M 140 บาทตอนนี้นะคราวนี้เนี่ยผมก็โพสต์ขายไปพอโพสต์ขายไปเสร็จก็มีคนทักมาต่อเพื่อที่จะซื้อนะก็คุยตกลงราคาอะไรกันเรียบร้อยแล้วเขาก็บอกว่ากลางได้ไหมคือคนที่จะมาซื้อ M กับผมเนี่ยถามผมว่ากลางได้ไหมผมว่าโอเคกลางได้อยู่แล้วแต่ว่ามันจะช้าไหมผมไม่ค่อยชอบกลางเอาจริงๆนะส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยชอบกลางเพราะผมเล่นเกมอะไรต่างๆมาเนี่ยผมซื้อขายเนี่ยผมไม่กลางเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมชัดเจนผมมีอะไรชัดเจนพอผมมีช่อง YouTube คนติดตามหมื่นกว่าคนแล้วก็มี Facebook ที่สร้างมา10กว่าปีนึกออกไหมมีรูปภาพมีอะไรเปิดสาธารณะชัดเจนหมดผมชัดเจนมากผมก็เลยไม่อยากจะกลางไม่ใช่ไม่อยากกลางไม่ค่อยชอบกลางคือแต่ถ้าอีกฝ่ายอยากจะกลางผมก็ได้ กลางได้แต่ผมรู้สึกว่ามันเสียเวลาแค่นั้นเองโอเคผมบอกว่ากลางได้หรือถ้าไม่สะดวกหรือถ้าคิดว่ามันยุ่งยากเอาทีละก้อนก็ได้ มันมี115M ใช่ไหม ก็ก้อนละ 11M 10 ก้อนก้อนสุดท้ายผมก็จะให้ 16M อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำการดึงกัน10ครั้งอ่ะโอนกัน10ครั้งแค่นั้นก็ได้ผมก็แคปรูปไปให้เขาดูว่าเนี่ยล่าสุดก็มีคนมาซื้อไป100กว่า M เหมือนกันก็ใช้วิธีการนี้แหละดึงไปทีละก้อนทีละก้อนแต่อันนั้นคือเขาซื้อจริงๆแต่อันนี้จะพยายามมาโกงนะฮะมันก็ไม่ยอมอ่ะคือยังไงก็ได้ผมโดนโกงมาผมกลัวโจรเยอะช่วงนี้อะไรเงี้ยมันก็อ้างสารพัดโอเคอ่ะกลางก็กลางแล้วต้องทำยังไงผมไม่เคยกลางผมไม่รู้ว่าต้องกลางยังไงมันก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวไปดึงแอดมินในกลุ่มมานะกลุ่มไหนมันก็บอกว่ามันก็บอกว่ากลุ่มไหนก็ได้เป็นกลุ่มที่ไปโพสต์ขายก็ได้โอ้ผมโพสต์ไว้หลายกลุ่มนะงั้นเอากลุ่มที่คุณเนี่ยมาคอมเมนต์ผมก็ไปดูว่ามันมาคอมเมนต์ผมที่กลุ่มไหนแล้วผมก็ไปดึงแอดมินที่กลุ่มนั้นมามันจะมีแอดมินอยู่3คนฮะกลุ่มนั้นเนี่ยเขาจะมีแอดมินอยู่3คนซึ่งผมก็ดูว่าจะดึงแอดมินคนไหนมาผมก็ทักไปสักคนหนึ่งผมก็เลือกทักไปสักคนหนึ่งเลือกทักไปสักคนหนึ่งแล้วผมก็รอเขาตอบอยู่มันก็บอกว่าดึงมาเลยดึงแอดมินเข้ามาเลยคนไหนก็ได้เขารับกลางอยู่แล้วผมก็ว่ามึงกูถามเขาก่อนดิ มึงรู้ได้ไงว่าเขารับอยู่แล้วอ่ะคือมึงถ้าไม่ใช่มิจฉาชีพมึงคือคนที่ไม่ค่อยมีมารยาทเลยมึงอยากจะดึงใครเขาเข้ากลุ่มมึงก็ดึงไปหมดเลยเหรอก็รอสักพักหนึ่งอ่ะผมบอกว่าเดี๋ยวรอเขาตอบก่อนเขาตอบแบบกูดึงแน่ถ้าเขาบอกเขารับอ่ะกูดึงแน่มึงรอก่อนแต่ผมไม่ได้พูดแบบนี้หรอกอันนี้คือในใจมันก็จะให้ดึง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 แอดมินอย่างเดียวดึงมาเลยดึงมาเลย อ่ะโอเคแอดมินคนนั้นตอบผมก็ดึงเขาเข้ามาในกลุ่มอ่ะแล้วก็มีการพูดคุยกัน อ่ะแต่ก็มีการพูดคุยกับแอดมินเรียบร้อยแล้วตกลงราคากันเรียบร้อยดึงเข้ามาในกลุ่มเรียบร้อยแล้วแล้วไอ้คนที่จะซื้อของผมเนี่ยมันก็หายไปเลยเงียบไปเลยผมก็แบบว่าเอ๊ะมันยังไงกันแน่เนี่ยแอดมินก็บอกว่าคนที่จะซื้อไปไหนแล้วอ่ะ ผมก็บอกว่าไม่รู้พี่ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้นะถ้าถึงเวลา 4 ทุ่ม 50ถ้าเขาไม่ตอบแบบผมยกเลิกเลยแล้วกันผมขี้เกียจรอบอกอย่างนี้ โอเคแอดมินก็บอกได้ก็รอแล้วคราวนี้เหมือนมันเห็นแล้วแหละว่าผมจะยกเลิกถ้าถึงเวลานั้นนะมันก็ทักมาว่าผมขับรถอยู่จะรีบไปไหนนี่ตอนนั้นนะผมรู้สึกผิดนะที่แบบว่าอ๋อเขาขับรถอยู่กูรีบจังเลยวะเนี่ยผมรู้สึกว่าผมผิดโอเคผมก็บอกว่าก็ไม่เห็นตอบ แต่ถ้าขับรถอยู่เข้าใจได้แต่มึงไม่ตอบไงคือประเด็นน่ะเขาตามหามึงเนี่ยเขาถามหามึงเนี่ยมึงไม่มาตอบแต่ว่าอ่ะถ้ามันขับรถอยู่โอเคผมเข้าใจได้คือในตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่ามันจะพยายามมาโกงอ่ะมึงขับรถให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทักมาแล้วกันคราวหลังอ่ะไม่ใช่มึงขับรถอยู่แล้วทักมาซื้อเอ็มแล้วพอเขาเร่งอ่ะมึงบอกว่ามึงไม่ว่างอะไรเงี้ยหาว่ากูรีบแม่งอ่ะคราวนี้ก็เหมือนมันเริ่มจะขับรถเสร็จแล้วมันก็บอกว่าโอเคผมถึงบ้านแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคก็เข้าใจแหละว่าถึงบ้านแล้วก็คงจะทำนู่นนั่นนี่ทักบอกเราไอ้ระหว่างที่บอกมันบอกว่ามันขับรถอยู่ที่จริงมันไม่ได้ขับรถหรอกครับมันเนี่ยน่าจะพยายามไปสร้างเฟซใหม่ที่มีหน้าตาเหมือนหน้าตาเดียวกับแอดมินกลุ่มคือมันให้เราดึงแอดมินคนไหนก็ได้ที่เราคิดว่าเราไว้ใจเข้ามาในกลุ่มแล้วมันก็จะสร้าง Facebook เนี่ยเลียนแบบแอดมินในแอดมินที่เราดึงมาแล้วก็ไปสร้างเป็นกลุ่มใหม่ขึ้นมาครับผมสร้างกลุ่มแชทใหม่ขึ้นมาแล้วก็ดึงเราเข้าไปแล้วเหมือนก็ไปคุยตกลงราคาอะไรกันในนั้นน่ะในกลุ่มใหม่ที่มันสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันดันแชทขึ้นไปบนๆเนี่ยให้เราไม่เห็นว่ากลุ่มนี้มันเพิ่งสร้างอ่ะเหมือนมันจะคุยกันเยอะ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 มากเลยคุยกันเยอะมากเยอะมากเยอะมากคือก่อนหน้านี้ทักหาก็ไม่มีใครจะตอบมันจะคุยกันเยอะมากๆเลย ในแชทที่มันสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะดันข้อความขึ้นไปเยอะๆเราจะได้ไม่สงสัยนึกออกไหมโอเคมันก็ทักมาบอกผมว่าแอดมินมาแล้วผมพร้อมแล้วเข้าไปคุยในกลุ่มได้เลยโอเคผมก็เข้าไปคุยในกลุ่มแล้วก็มีการคุยกับแอดมินเขาบอก rate บอกราคาอะไรนู่นนี่นะแต่ไอ้นั่นคือแอดมินปลอมแล้วนะในตอนนั้นน่ะเป็นกลุ่มใหม่ที่มันสร้างขึ้นมาแต่ในตอนนั้นน่ะคือผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นกลุ่มใหม่ที่มันสร้างขึ้นมาคือผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากลุ่มใหม่ที่มันสร้างขึ้นมากับแอดมินปลอมที่มันสร้างขึ้นมาน่ะผมเข้าไปคุยอยู่ผมไม่รู้เลยเพราะผมไม่ได้สังเกตนะผมแล้วก็คุยตกลงราคาอะไรกันไปเรียบร้อยคราวนี้เนี่ยมันก็บอกว่าอ่ะ 1,700 บาทค่านี่70 บาทค่ากลาง70 บาทเดี๋ยวโอนมาให้ผม 1,770 บาทนะ เดี๋ยวผมให้เลขบัญชีแล้วคนขายเนี่ยก็ทิ้งเลขบัญชีไว้ได้เลยจะได้ไม่เสียเวลาผมกลางหลายคนอะไรเงี้ยมันก็บอกไปอันนี้คือคำพูดของแอดมินปลอมมันก็ส่งเลขบัญชีมันมาปุ๊บผมก็ส่งเลขบัญชีผมไปปุ๊บมันบอกว่าเลขบัญชีตามนี้นะโอเค โอนแล้วแจ้งได้เลยนี่แอดมินปลอมบอกงี้นะแล้วสักพักหนึ่งมันก็หายไปสักพักหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมให้แฟนผมโอนให้ ไอคน มิจฉาชีพที่เป็นคนจะมาซื้อผมเนี่ยมันก็แบบอ่ะโอนเรียบร้อยครับ ยอดเข้าไหมแอดนี่แอดมินก็กดถูกใจมาโป้งแล้วเนี่ยเรียบร้อยฮะเข้าแล้วมึงคุยกันง่ายๆแค่นี้เลยว่ายอดเข้าแล้วแต่ผมบอกว่าถ้าโอนแล้วเนี่ยขอสลิปด้วยผมจะได้รู้ว่าโอนแล้วนะฮะผมไม่ต้องการอะไรมากผมขอแค่สลิปว่ามันโอนให้แอดมินจริงหรือเปล่าแค่นั้นเองมันก็จะไม่ส่งให้มันบอกว่าก็ถามแอดดูสิครับว่ายอดเข้าไหมแอดมินก็บอกว่ายอดเข้าครับผมก็บอกว่ามึงจะเข้าหรือไม่เข้าก็ช่างอ่ะมึงส่งสลิปมันบอกว่าผมโอนให้ผมให้แฟนโอนให้ผมก็อ้าวแล้วให้แฟนส่งสลิปมาให้ไม่ได้หรือไงหรือยังไง มันก็บอกว่าแอดมินเนี่ยคุณก็ดึงเข้ามาเองยอดเนี่ยก็เข้าแล้วคุณก็ถามแอดมินเองสิอะไรเงี้ยคือวิธีการของมันคือมันให้เราอ่ะดึงแอดมินเข้ามาเอง เราจะได้ตายใจว่าเป็นแอดมินที่เราเนี่ยหามาเองเว้ยแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันสร้าง แอดมินปลอมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็สร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วในตอนนั้นเนี่ย แต่ผมเนี่ยยังไงก็ตามผมจะเอาสลิปให้ได้ในตอนนั้นอ่ะก็ไม่รู้ว่าทำไมนะเอาจริงทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เป็นกลุ่มปลอมกับแอดมินปลอมผมก็จะพยายามจะเอาสลิปจะเอาสลิปจะเอาสลิปมันก็ไม่ให้อย่างเดียวผมก็แบบ อะไรของมึงวะเนี่ยผมก็เลยลองเลื่อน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 กลับขึ้นไปดูแชทบนๆเอ้าทำไมกลุ่มนี้มันแปลกๆวะมันมีการสร้างใหม่มีการลบมีการอะไรออกมีการลบคนออกดึงคนเข้าอะไรเงี้ยผมก็แบบเอ๊ะอะไรก็กลุ่มนี้กูสร้างเองนี่หว่าผมก็เลย back กลับออกมาดูเอ้า ก็ยังมีกลุ่ม อีกกลุ่มนึงอ่ะที่ผมดึงแอดมินมาเองอ่ะแล้วก็ยังอันนี้คือกลุ่มใหม่หรอคือยังไงวะผมก็เลย กดเข้าไปดูโปรไฟล์แอดมินปลอมนะฮะในกลุ่มใหม่ที่มันสร้างกดเข้าไปดูแอดไฟล์อ้าว แอดมินปลอมคนนั้นไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซผมคือก่อนหน้านั้นที่ผมสร้างที่ผมดึงแอดมินจริงๆเข้ามาในกลุ่มแล้วเนี่ยผม add เฟซเขาไปแล้วเป็นเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วนะมีการคุยกับแอดมินตัวจริงไปแล้วแล้วก็ add เพื่อนกันไว้แล้วผมก็ดูหน้าโปรไฟล์ของแอดมินจริงๆไว้แล้วผมก็จำได้ว่าหน้าโปรไฟล์เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่ว่าพอเป็นแอดมินปลอมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกับผม มีแค่รูปโปรไฟล์เหมือนกันนอกนั้นก็ข้อมูลไม่เหมือนกันเลยผมก็เลยเอาแล้วไงผมบอกว่าหรือผมจะโดนวะมันไม่หรือแล้วแหละตอนนั้นอ่ะคือน่าจะโดนแล้วแหละผมพยายามขอสลิปมันก็ไม่ให้นะตอนนั้นผมก็กลับเข้ามาคุยกับมันมันพยายามไม่ให้สลิปอย่างเดียวเลยผมก็เลยบอกว่าโอเคถ้าให้สลิปไม่ได้ผมก็ยกเลิกมันก็บอกว่าโอเคงั้นยกเลิกก็ได้คือตอนนั้นอ่ะมันตั้งขายของแล้วนะแล้วผมจะดึงแล้วด้วยผมแค่ต้องการสลิปอ่ะสลิปมาโป้งเดียวแต่ผมดึงของไปเลย 115M ผมน่ะเกลี้ยงคือมันตั้งราคาตั้งของไว้แล้วตั้งอะไรไว้ไม่รู้ว่ะในราคา 115M พอดีเลยแหละแล้วลงท้ายด้วย999อ่ะ แต่มันเหมือนจะไม่ค่อยยอมแพ้แหละเหมือนแบบจะใส่ร้ายผมอ่ะเหมือนจะบัฟผมอ่ะให้ผมแบบว่าให้ผมเชื่อใจอ่ะให้ผมโดนให้ได้อ่ะคนขายแม่งน่าจะโกงว่ะแอดมินเสียเวลาจัดเลยนู่นนั่นนี่แล้วก็ทักมาเฟซส่วนตัวผมว่าที่หลังถ้าไม่ขายก็เสียเวลาผมมากเลยถ้าไม่ซื้อถ้าไม่ไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็พยายามทักมาคือประเด็นคือมันน่ะตั้งราคา 115M มันก็จะโดนภาษี 7% เว้ยคือมันโดนไปแล้ว 8M เว้ย <laughs> มันก็เลยจะเสียไม่ได้มันโดนไป 8M อ่ะ <laughs> นึกออกไหมว่า มันตั้งล้านแล้วมันต้องโดนหักไป 8M เอ้ยไม่ใช่ 8M สิมันโดนหักไปก่อน 2% อ่ะโดนไป 2M ว่ะโอ้โหเสียดายนึกว่ามันจะโดน 8M ว่ะคือถ้าผมดึงของอ่ะมันถึงจะโดน 8M เว้ยแต่ว่ามันก็จะได้ M ของผมไปแต่ว่าอันนี้คือมันตั้ง 115M อ่ะมันก็จะโดนหักไปทันทีเลย 2M มันก็เลย เสียดายถ้ามันโดนไป 8M น่าจะสะใจกว่านี้นะ มันโดนไป 2% ก่อนนะฮะมันโดนไป 2% ก่อน มันก็เลยแบบว่าอาจจะหงุดหงิดผมแหละว่าแบบแม่งเอ้ยตังต้อง100กว่า M มึงนี่แบบ <laughs> กูโดนฟรีเลยเนี่ย 2M กว่ามันก็ นั่นแหละผมก็ยกเลิกไปก็ช่างมันผมรู้แล้วว่ามันพยายามโกงผมก็เลยทักไปถามแอดมินในกลุ่มนั้นจริงๆผมทักถามว่ามีการรับเงินโอนจากคนนี้มาไหมเขาบอกว่าแอดมินจริงๆบอกว่าไม่มีนะครับโอเคผมรู้แล้วผมน่าจะโดนโกงผมก็ทักแคปไปให้เขาดูนะว่านี่คนนี้พยายามบอกคนในกลุ่มให้หน่อยนะครับว่ามันมีมิจฉาชีพในรูปแบบนี้โอเค ผมก็บอกว่าแอดมินผมขอเลขบัญชีหน่อยเดี๋ยวผมโอนค่าเสียเวลาให้แอดมินก็บอกว่าไม่เป็นไรครับคือถ้าจะซื้อขายกันจริงๆอ่ะเรียกเขาได้เขากางให้ได้นะครับคือแอดมินในกลุ่มนี้ก็ดีอยู่นะถือว่าดีอยู่ถ้าผมได้แอดมินคนนี้กางให้จริงๆผมว่าผมก็ไม่โดนโกงหรอกแต่ว่ามันเป็นแอดมินปลอมไง มันก็เลยถ้าผม ดึงของปุ๊บเนี่ยผมก็โดนเรียบร้อยอ่ะประมาณนี้แล้วมันก็มีอีกคนนึงทักมาอีกสักพักนึงอ่ะในวันเดียวกันเลยแบบติดต่อกันเลยต่อเนื่องกันเลยทักมาแล้วก็ใช้วิธีการเดิมเว้ยไม่รู้ว่าเป็นเจ้าเดียวกันหรือเปล่าแต่แค่แบบว่าแค่เปลี่ยนเฟซมาอะไรเงี้ยไม่รู้ใช่แบบนี้หรือเปล่านะวิธีการนี้แม่งจะเหมือนกันไปไหนก็ไม่รู้มึงก็เปลี่ยนบ้างก็ได้เหอะทักมาจะซื้อ M ตกลงราคาก็เรียบร้อยขอกลางนะฮะขอกลางโอเคขอกลางได้ให้ผมดึงแอดมินคนไหนก็ได้เข้ากลุ่มแต่คราวนี้จะเป็นกลุ่มที่มีคนติดตาม 100,000 คนเลยนะคราวนี้แต่อันนี้เป็นกลุ่มใหญ่คนอยู่ในกลุ่มเนี่ยเป็นแสนผมอาจจะเอะใจน้อยลงอะไรอย่างนี้มันคงคิดแบบนั้นละมั้งผมว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันด้วยซ้ำอ่ะโอเคก็ นะกลางก็ได้ผมดึงแอดมินมาผมเริ่มจะเอะใจแล้วว่า วิธีนี้มันคุ้นๆว่ะ ก็ดึงแอดมินมาแล้วก็แป๊บนะครับผมขับรถอยู่นี่แม่งขับรถเหมือนคนเมื่อกี้เลยขับรถด้วยแล้วคราวนี้มีรูปกำลัง ขับรถอยู่ด้วยคือรูปเหมือนวิวถนนแหละอยู่ในรถถ่ายมาโอเคอ่ะขับรถก็ได้ผมก็เชื่อแหละว่ามันยังขับรถจริงๆแต่ผมก็มีชั่งใจไปแล้วแหละว่าคือเดี๋ยวถ้ามึงสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมานะกูว่ามึงแน่นอนแหละมึงใช่แน่ๆแล้วคราวนี้มันก็รอไปประมาณ20นาทีเหมือนเดิมเลย มันก็ดูว่าผมดึงแอดมินคนไหนเข้ามาผมก็ดึงแอดมินเขาเข้ามาเรียบร้อยมันก็ไปดูแหละว่าผมดึงแอดมินคนไหนมันก็สร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมาแล้วก็มีแอดมินปลอมเข้ามาในกลุ่มอีกเหมือนเดิมคุยกันทุกอย่าง มี rate ราคา M มีเป็นไอ้นี่นะ มีเป็นใบราคา M ได้ด้วยนะมันเป็นรูปภาพอะแล้วก็มี rate ว่าราคาเท่านี้เท่านี้ใช้ค่ากลางเท่าไหร่เท่านี้เท่านี้ใช้ค่ากลางเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันทำแบบเนียนมาก ผมก็เลื่อนขึ้นไปดู นี่ไงกลุ่มแม่งเพิ่งสร้างขึ้นมาจริงด้วยว่ะ แล้วก็วิธีการทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย โอเค ผมก็ตีเนียนไปก่อน ผมเนี่ยอยากจะให้มันตั้งราคาของแพงๆ เพื่อที่ให้มันโดนค่าภาษีเว้ย โอเค ได้ตกลงกัน ผมจะทำแบบง่ายๆเลยนะ ผมจะตีเนียนเป็นว่าผมเชื่อเลยนะคราวนี้ ผมก็บอกว่าตั้งเลย ตั้งราคาของเลย คราวนี้แต่ <laughs> เหมือนมันก็รู้เหมือนกันอะว่าถ้ามันตั้ง 115M นะมันจะโดนเยอะ มันก็ตั้งครึ่งเดียวเว้ย มันตั้ง 60 กว่า M เว้ย ผมก็เลยแบบว่า โอ้ยทำไมไม่ตั้ง 115M เลยอะผม จะได้ดึงทีเดียวไงเงินก็เข้าแล้ว เข้าแอดมินแล้วเนี่ย ตั้งทีเดียวเลยบอกว่าเงินค่าภาษีไม่พอครับ อ๋อ เงินค่าภาษีไม่พอ ผมก็แกล้งมันอะนะว่า ผมหาไม่เจอว่ะ คุณตั้งขายอะไรนะ มันก็บอกตั้งเสื้อนินจา อู้ตั้งใหม่ได้ไหมเสื้อนินจาหายากว่ะ <laughs> อย่างงี้ แต่มันไม่ยอมตั้งใหม่ว่ะ ถ้ามันยอมตั้งใหม่เนี่ยผมน่าจะสะใจกว่านี้นะ มันน่าจะโดนภาษี2ครั้ง มันก็บอกว่าภาษีมันไม่พออ่ะ ผมว่าจะให้มันยกเลิกแล้วตั้งใหม่ตั้งอะไรที่มันหาง่ายๆหน่อยอะไรเงี้ย โอเค ผมก็บอกเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะ มันก็รอคราวนี้ผมก็ นั่นแหละ หลังจากพี่บอกมันไปว่าผมหาแป๊บนึง ผมก็ปิดเครื่องนอนเลย ตอนนั้นผมมึงอยากรอมึงก็รอไปแล้วกูรู้แล้ว <laughs> คราวนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการ โดนโกงโดนโกงเลยโดนมิจฉาชีพหลอกจะมาหลอก ซื้อขาย M กับผม แต่ว่าก็เกือบโดนเหมือนกัน อยากให้ทุกคนระวังตัวไว้ คือ ก่อนจะทำอะไรเนี่ยก็เช็คก่อนนะแนะนำให้เช็คทุกอย่าง คือถ้าเป็นแอดมินจริงๆ แนะนำให้ ถามชื่อแอดมินอะไรเงี้ย คือชื่อต้องตรง อะไรต้องตรงเฟซต้องตรง อะไรทุกอย่างต้องตรงหมดเลย เราเช็คก่อนทุกครั้งที่จะทำอะไรนะ ถึงแม้ก่อนหน้านี้เช็คมาแล้วก็จริง แต่ก่อนที่จะทำก็ควรจะต้องเช็คอีกรอบนึง เช็คให้ละเอียดนะผม คือมันไม่ได้เสียเวลาขนาดนั้นหรอกถ้าเราเช็คอะนะ แต่ถ้าเราไม่เช็คอะ มันอาจจะเสียทรัพย์สินได้ คือเนี่ยกว่าจะหาได้100 กว่า M เนี่ยนึกออกไหมผมต้องบอทสักกี่วันเนี่ย ต้องขายอะไรบ้างเนี่ย ถ้าโดนโกงไปก็เสียดายแย่นะครับผมประมาณนี้ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะผมการที่จะเข้ามาเล่นเกมออนไลน์เนี่ยมันก็มีคนซื้อขายจริงๆแหละ แต่คนที่พยายามจะโกงแม่งก็เยอะซะเหลือเกินไม่รู้จะเยอะไปไหนนะไอ้พวกเนี่ยถ้าโดนแม่งจะตบให้สักทีนะ สุดท้ายนะหลังจากเรื่องเล่านี้ไม่มีอะไรมากอยากจะขาย M เนี่ยมาซื้อให้หน่อยไม่มีตังค์จะไปเที่ยวแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ไปจองพูลวิลล่ากับแฟนไว้เนี่ยจะไปเที่ยว2คนเนี่ยมาซื้อหน่อย 1,400 ก็ได้วะ อ่ะ ถ้าใครจะเหมาจริงอะลองทักมาว่าอยากจะเหมาเท่าไหร่ นะ 115M คือเหลือให้ผมไปทำทุนใน M นึง ถ้าใครอยากจะเหมาจริงอะทักมาว่าอยากจะเหมาเท่าไหร่แต่ผมตั้งไว้คือ 1,400 115M โอเคคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย